ออกหมายเรียกเมียศรีสุวรรณมาสอบปากคำ ตำรวจจ่อเปิดตัวกระทรวงยุติธรรมผู้เสียหายวงใหม่ปมโครงการกำไล อี เอ็ม พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีอธิบดีกรมการข้าวเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยหลังพบโดรนบินตกอยู่ในบริเวณฟาร์มซึ่งเป็นธุรกิจของภรรยาและถูกบุคคลลึกลับติดตามคอยดูความเคลื่อนไหวของครอบครัว ซึ่งตนได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปหารือกับภรรยาของอธิบดีกรมการข้าวเรื่องการวางกำลังคอยดูแลความปลอดภัยตามคำร้องของอธิบดีเพื่อให้เกิดความสบายใจมากขึ้น ซึ่งเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องปกติของผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายในคดีใหญ่และไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกที่จะขอความคุ้มครองพยานในคดี กรณีนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแลมโบ้อีสานอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเข้าพบพนักงานสอบสวนเมื่อวานนี้เป็นการนำหลักฐาน ที่เคยถูกนายเจ๋งดอกจิกข่มขู่เรียกรับเงิน มาให้ซึ่งถือว่าเป็นผลประโยชน์เป็นรูปคดีโดยพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นขณะนายเสกสกล ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นคนละช่วงเวลากัน พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยังกล่าวถึงกรณีเมื่อวานนี้ ชุดพนักงานสอบสวนได้เดินทางไปพบผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรี ที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน เนื่องจากได้รับการประสานงานมาว่าจะมอบให้ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีที่กลุ่มเจ๋งดอกจิกเรียกรับทรัพย์สิน จากโครงการประมูลสัมปทานกำไล อี เอ็ม ของกระทรวงยุติธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอย่างมากพบว่ามีแผนในลักษณะเดียวกันคือพยายามร้องเรียนให้ผู้เสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงและมีการเรียกรับทรัพย์หลายครั้งแต่ไม่มีการจ่ายเงินอย่างไรก็ตามข้อมูลดังกล่าวตรงกับข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอยู่แล้วหลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานและประสานงานกับปปช.เพื่อดำเนินการต่อไป โดยจะเปิดเป็นผู้เสียหายวงที่สองคือวงของกระทรวงยุติธรรมซึ่งพนักงานสอบสวนอาจพิจารณาเรียกนายธนกิจมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในฐานะพยาน นอกจากนี้จากการตรวจสอบพยานหลักฐานยังพบว่ามีผู้เสียหายวงอื่นๆอีกมากกว่าสิบวงซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลไปทีละวงทั้งนี้ในสัปดาห์หน้าข้าราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะกล่าวอ้างว่าเป็นผู้นำข้อมูลการทุจริตภายในหน่วยงานให้กับนายเอกลักษณ์วารีชนหนึ่งในผู้ต้องหาจะเดินทางเข้ามาให้ข้อมูลในฐานะพยานในวันจันทร์หน้า ส่วนความคืบหน้าในการติดตามผู้ต้องหานั้นพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกภรรยาของนายศรีสุวรรณจันยาหนึ่งในผู้ต้องหาให้มารับทราบข้อกล่าวหาในสัปดาห์หน้าส่วนสาเหตุที่ว่าทำไม ไม่เป็นหมายจับนั้นเพราะเป็นผู้หญิงและมีปัญหาสุขภาพส่วนตัวพนักงานสอบสวนจึงเห็นว่าควรที่เป็นการออกหมายจับก็เพียงพอแล้วขณะที่ผู้ต้องหาบัญชีม้าในคดีได้ขอประสานเข้ามาให้ข้อมูลด้วยตัวเองภายในสัปดาห์หน้า